อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น8รอง5ครับ สำหรับ กดไลค์กดแชร์นะครับผู้รับชมใหม่ก็รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้